ใครอยากเป็นเจ้าหญิงฉันนะสิฉันนะสิ ไม่ต้องไปถึงโตเกียวดิสนีย์แลนด์ก็มีรูปสวยห้องได้กับ Kyoto Shi Cafe คาเฟ่ญี่ปุ่นธีมเทพนิยายที่สานฝันให้คุณเป็นเจ้าหญิงเจ้าชาย feel ลูกคุณสุดๆ ก่อนอื่นเลยเรานัดกันแต่งตัวเป็นตัวละครในดิสนีย์เราแต่งเป็นเจ้าชายอีริก แต่จริต
เป็นนางฟ้าแม่ทุนหัว เอ๊ะเห็นไหมเห็นไหมมีระบงระบาย
ส่วนเจ้านี่แต่งเป็นโพนี่ เฮ้ย แล้วมันดิสนีย์ตรงไหนเนี่ย
จะบอกว่าตอนเด็กๆเราอะเราอยากเป็นเจ้าหญิงมาก และแม่ก็ซื้อรถแมคโครมาให้เล่น วันนี้เราก็เลยสานฝัน เอ๊ะทำยังไงดี เราก็เลยพากันมาที่ไหนเนาะ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากนครปฐมมาก ก็คืออยู่ที่ Kyoto Shi Cafe คาเฟ่นี้เขาจะเปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆเนาะ แต่ส่วนใหญ่ธีมมันก็จะมีความเป็นญี่ปุ่นเป็นหลัก
ที่นี่ feel ดีมีมุมถ่ายรูปมากมาย มุมโปรดของเราก็คือขบวนรถฟักทองของซินเดอเรลล่าที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าปราสาทยักษ์ อลังการเวอร์วังยิ่งกว่าฉากในฤดูน้ำหลากแชมป์ชิงช้าสวรรค์ contest อีกจ้า
เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของร้าน Kyoto Shi Cafe นี่ก็คือรถม้ารถฟักทองของซินเดอเรลล่า จริงๆจะมีสารถีด้วยเนาะ จะให้ดู ขับไปเจ้าม้า เจ้าม้าหันมาหน่อย เอ๊เจ้าม้าคือบังคับให้นางแต่งชุดยูนิคอร์นมาเพื่อการนี้เลย
อะส่วนใครอยากได้มุม fierce ๆที่นี่ก็มีให้เลือกอย่างซีนตู้โทรศัพท์
ชิโมชิโม
ซีนถนน ซีนเก้าอี้คู่รัก โอ้ยสารพัดไม่เม็ดเยอะ ขอบอกเลยว่ามาที่นี่ต้องมาชิมของดีอย่างโดนัทสไตล์ญี่ปุ่น แป้งนุ่มไส้แน่น รสชาติสุดฮงตรงปกไม่จกตาจ้า
อ๋อที่นี่เขาจะขึ้นชื่อเรื่องโดนัทใช่ไหมครับโอเคงั้นเอาอันนี้นะเอานี้ดีกว่าสตรอเบอรี่ครีมอันหนึ่ง orange jam อันหนึ่งครับแล้วก็มัทฉะครับแล้วก็เครื่องดื่มเราจะเอาเป็นอะไรดี
ถ้าเป็น signature ก็จะเป็นมัทฉะกับโกโก้
มัทฉะกับโกโก้งั้นเอาคนละแก้วแล้วของเราเอาเป็นช็อกโกมินครับทุกคนที่นี่เขาจะมีคูปองค่าเข้านะครับแล้วก็เอามาลดเป็นค่าอาหารได้
ใบละหก
ใบละหกสิบบาทพอเราสั่งสินค้าแล้วนะครับเราก็จะได้ เพจเจอร์แล้วก็ไปจองโต๊ะได้เลยบรรยากาศการตกแต่งร้านก็จะค่อนข้างจะมีความเป็นญี่ปุ่นฮาราจูกุมีความเป็น pop culture นิดนึง เราเลือกที่โต๊ะที่มีภาพวาดเป็น น้องแมวเหมียวด้วยโอ้ได้แล้ว นี่สิ่งที่เราสั่งมา พอเพจเจอร์ดังเราก็มารับสินค้าตรงนี้นะครับ ไป ไปตอมนำไปเลยไปที่โต๊ะได้มาแล้วของเราเป็นโดนัทสไตล์ญี่ปุ่นนุ่มๆเลยทุกคนเห็นไหมก็จะมีเป็นโดนัทหั่นครึ่งเนาะแล้วก็มีวิปครีมสอดไส้อยู่ข้างในท็อปปิ้งด้วยวิปครีมข้างบนแล้วก็สตรอเบอรี่โรยด้วย icing น่าทานมากเลยผู้ชมดูน่าทานมากๆเลย อ่าแล้วก็เครื่องดื่มก็มี ช็อกมิ้นท์นี่ เดี๋ยวลองทานดู อืมครีมนัวมาก นี่ โดนัทก็จะมีความหอมนมแป้งก็จะมีความนุ่มๆข้างนอกมันจะมีความ กรอบอ่อนๆแล้วก็เนื้อครีมจะมีความหอมนมมากก็จะเป็นวิปวิปแบบ dairy วิปแบบนมสดไม่ใช่ non-dairy มันก็เลยมีความหวานนัว ของน้องฟิล์มก็เป็นโดนัทมัทฉะนี่ กัดไปนิดนึงแล้ว กัดไหม มันก็จะเป็นโดนัทแล้วก็ราด glaze ด้วย
อัลมอนด์
ครีมครีมมัทฉะแล้วก็โรยด้วยอัลมอนด์ นี่ กินกับลองชิม อืม ดี อันนี้ก็อร่อยตรงที่ glaze เป็นช็อกโกแลตที่ glaze น่ะรสชาเขียวอะหอมชาเขียวหอมมัทฉะมันมีความเข้มข้นมากๆไม่ เลิศเลิศไม่ผิดหวังเลยเดี๋ยวมาดูของของอะตอมอะตอมเป็น โดนัทยูสุเป็นส้มยูสุ อืมกัดไปแล้วนิดนึงเหมือนกันเห็นชัดไหมส้มยูสุ นี่โอเคดูก่อนก็จะเป็นครีมส้มเนาะอยู่ข้างบนเนาะ glaze ด้วยแยมส้มว่างี้ชิมก่อน นี่ อืม แยมส้มอร่อย หอมส้มแท้ๆเลยอ่ะตัวเอง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกินให้หมดก่อนนะผู้ชมนะ โกโก้มิ้น เชียร์
นอกจากมุมเทพนิยายแล้วยังมีมุมเก็บภาพสไตล์ญี่ปุ่นที่คิกุอโนเนะอิเตะอิไตอีกเยอะ ให้คุณได้เก็บภาพเอามัน เอามันเลยเหรอ มันซี feel ดีเหมือนอยู่ในฮาราจูกุจริงๆนะ อย่ามัวรอให้เจ้าชายมาจุมพิตมาสัมผัสหมู่บ้านเทพนิยาย ณ คาเฟ่ญี่ปุ่นใจกลางเมืองนครปฐมกับ Kyoto Shi Cafe จะมาเดี่ยวก็ดีมาจอยกับเพื่อนก็ได้ แถมสามารถจองเพื่อจัดงานถ่ายพรีเวดดิ้งแต่มีข้อแม้คือต้องมีผัวก่อนนะ เสาร์อาทิตย์นี้บึ่งมานครปฐมแล้วมาสานฝันเป็นเจ้าหญิงด้วยกันสิคะ sis